สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เราจะพูดถึง การ ใช้สายไฟ หรือสายชาร์จ ต่างๆว่าเราจะ ใช้อย่างไร ให้มันใช้ได้นานๆนะครับ โดย ไม่ทำให้มัน ขาดใน เพราะว่าสายไฟ พวกนี้หรือสายชาร์จปกติอายุใช้งานนานมากนะครับ หลายสิบปีมันก็ไม่ขาดนะครับถ้าเรา ใช้มันอย่างถูกวิธี สายไฟ มันก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ สายไฟแล้วก็ของเครื่องต่างๆ มันจะมีหัวปลั๊กที่ ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นหัวปลั๊กหัวกลม หัวแบนหัวเหลี่ยม หัวนูน ไม่รู้แล้วแต่เขาจะออกแบบมานะครับ มีทั้งแบบของ UK มีทั้งแบบของ ทางด้านเอเชีย ซึ่งหัวมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่การใช้งาน มันต้องเหมือนกันนะครับใช้อย่างไร มันถึงจะไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะให้ดู กันว่าจะใช้อย่างไรถึงจะ ใช้ได้นานๆนะครับ อันนี้จะเป็นหัวชาร์จ มีอยู่หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB mini USB หรือ อะไรชื่อเขามีชื่อเยอะแยะเลยนะครับที่จะจำมัน นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งาน ก็ต้องใช้เหมือนกับสายไฟนะครับว่าเราจะใช้อย่างไร ถึงจะใช้ได้นาน เพราะว่า เห็นมีคนเข้ามาซ่อมก็ มีปัญหาที่สายไฟกันทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเสียบสายไฟที่ถูกต้องนะครับ ให้จับที่หัว ปลั๊กนะครับ ย้ำให้จับที่หัวปลั๊กนะครับถอดเหมือนกันเวลาถอดหรือเสียบ ให้จับที่หัวปลั๊ก นะครับเพราะมันออกแบบมีหัวปลั๊กมาอันนี้จับที่สายไม่ถูกต้องนะครับ พอเราจับที่สายแล้วสายมันจะขาดได้นะครับเวลาดึงก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ดึงไม่ถูกต้องนะครับดึงที่สาย สายไฟจะขาดได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวส่วนใหญ่เป็นพวกสายอ่อนนะครับ สายอ่อนจะเป็นพวกพัดลมนี่วิธีที่ถูกต้องนะครับให้จับที่หัวปลั๊กนะครับเสียบ เวลาดึงให้จับที่หัวปลั๊กนะครับแล้วก็ดึงออกมา แต่ถ้าจับที่สายเสียบสายจะขาดนะครับ ไม่ควรทำนะครับ ดึงก็เหมือนกันเวลาดึงที่สายสายจะขาดนะครับจะขาดใน เพราะสายมันไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ อันนี้หัวเสียบของมือถือนะครับให้จับที่หัวนะครับ ถอดก็เหมือนกันให้จับที่หัว มันจะมีหัวให้จับอยู่นะครับ อันนี้ดึงที่สายไม่ถูกต้องนะครับสายจะขาดในนะครับ เห็นยังครับอันนี้คือการใช้งานที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะเราดึงที่สาย ซึ่งสายมันอ่อนแอมากไม่ว่าจะเป็นสายไฟสายชาร์จ ต่างๆพอเราดึงแล้วยางมันก็จะล่นลงมาเห็นไหมครับยางล่นมันก็ยังไม่พอมันก็ดึงไอ้สายข้างในส่วนใหญ่จะเป็นสายทองแดง นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นสาย น่าจะเป็นสายเหล็กหรือสายอลูมิเนียมก็ไม่รู้ที่เขาออกแบบมานะครับซึ่งมันไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเวลาจับให้จับที่ปลั๊กเสียบนะครับ ถ้าคุณดึงที่สายก็จะเป็นแบบนี้ นะครับมันก็จะเสียหาย สรุปนะครับ การใช้งานที่ถูกต้องของปลั๊กไฟ สายชาร์จ จะ ต้อง จับ ที่ปลั๊กที่หัวปลั๊กนะครับ จับที่หัวปลั๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียบหรือการถอดนะครับ เพราะว่าที่หัวปลั๊กมันหล่อด้วยพลาสติก หุ้มขั้วไฟไว้อย่างหนาแน่น พอเราดึงที่ตรงนั้นปุ๊บมันก็จะทำให้ ไม่เกิดการเสียหายนะครับ แต่ถ้าเราไป ดึงที่สาย มันก็จะทำให้สายขาดในได้ นะครับ เพราะว่าเขาทำหัวปลั๊กไว้สำหรับ ให้ เราจับ ทั้งดึง และก็ทั้งเสียบนะครับ สรุปการใช้งานที่ไม่ถูกต้องของสายไฟ หรือสายชาร์จนะครับ ก็คือการดึงที่สาย ไม่ว่าจะเป็นการเสียบหรือการถอด ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟหรือสายชาร์จ ห้ามเด็ดขาดที่จะจับสายและก็ดึงนะครับ เพราะสายไฟพอเราดึงแรงๆ รอยต่อข้างในมันจะเป็นการเชื่อมไว้กับขั้วไฟนะครับ มันก็จะทำให้สายไฟมันขาดได้นะครับ เพราะสายไฟข้างในเส้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ โดยเฉพาะสายชาร์จข้างในมีทองแดงอยู่แค่ 2-3 เส้นเองนะครับ บางยี่ห้อที่ทำออกมาเล็กมากนะครับ มันก็จะขาดนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ